ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับ เอ่อ อาโปฟาร์มนะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องของไส้เดือนที่ อาโปฟาร์มที่เพาะไว้นะครับก็ อันนี้คือเป็น ไส้เดือนไทยๆเฮานี่แหละครับ ไส้เดือนของไทยที่ คนนิยมก็ ก็จริงๆก็การแพร่ขยายของมันเนี่ยก็ดีคือกันเนี่ยครับ นี่คือของไทยๆเลยครับไส้เดือนเนี่ยกำลังที่ กำลังสิไข่ทั้งนั้นแหละครับมีแต่ตัวใหญ่ๆกำลังสิเริ่มไข่ครับเนี่ย ส่วนที่ไข่ไปแล้วก็มีอันนี้คือเป็น เอามาให้เบิ่งครับเพราะว่านี่มันเป็นที่ฟัก เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยพ่อแม่พันธุ์ทั้งนั้นแหละครับเนี่ย นี่ครับงามๆเนี่ยพ่อแม่พันธุ์นะครับสำหรับลูกมันนะครับเบิ่ง เนี่ยครับ ลูกเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยนะครับลูก ลูกไส้เดือนครับมันกำลังสิเริ่มใหญ่ครับอันนี้เป็นบอเป็นบอผัก เป็นบอฝักครับ ฝักไข่ ฝักไข่นะครับ สำหรับของอาโปฟาร์มนี่เด้อครับก็ไว้เลี้ยงไส้เดือนไว้ประโยชน์หลายอย่าง นะครับมีคือ ที่นิยมใส่ทั่วๆไปก็คือเฮ็ดปุ๋ยครับเนี่ยครับเฮ็ดปุ๋ย ปุ๋ยไส้เดือนครับแล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือเอาน้ำหมักครับน้ำหมักไส้เดือน อันนี้คือประโยชน์ของไส้เดือนแล้วก็สิ่งที่ อีกอย่างหนึ่งที่อาโปฟาร์มเฮ็ดเลี้ยงไส้เดือนในจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไว้เลี้ยงปลาไหลครับเนี่ย เนี่ยครับ ไว้เลี้ยงปลาไหลเลี้ยงปลาไหลเลี้ยงไก่ไก่ชนด้วยครับ เลี้ยงไก่ชนเลี้ยงปลาไหลแล้วก็เลี้ยงปูครับ เพราะว่าที่อาโปฟาร์มนี่สิมีปู ปูก็มีอยู่สองชนิด คือปูนาครับปูปูแดงครับ ปูแดงนี่ก็สิได้มาจาก ทางกุสุมานนะครับ เป็นปูหินแห่เป็นปูแดง ก็ ก็แล้วแต่ท้องถิ่นเขาสิเรียกบางที่เขาก็เรียกปูหินก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ อร่อยครับปูแดงอันนี้ล่ะ ก็คือสิเอาไปเฮ็ด อาหาร นะครับอาหารปลาไหลนะครับก็มีปลาไหล มีไก่ชนแล้วก็มีปูแล้วก็มีกบ นะครับก็เลี้ยงกบนำ ครับเลี้ยง หลายๆอย่าง ประโยชน์ของไส้เดือนนี่มันหลายอยู่แล้วเหลือขนานับอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วง สำหรับอาหารที่ไส้เดือนมื้อนี้มัก อาหาร อาหารหลักอีหลีก็คือขี้งัวผมให้ขี้งัว เพราะว่าที่บ้านนี่มีงัวหลายก็ ขี้งัวก็บ่ได้ไปหาซื้อหาหยังใส่ก็เอาขี้งัวเจ้าของนี่ล่ะให้มันกินนะครับ แล้วก็เศษผักต่างๆที่เฮากินเหลือเฮาก็ เอามาเทให้มันนะครับ อันนี้คือเป็น บางส่วนนะครับบางส่วนที่เอามาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบางส่วน ที่เอามาให้พ่อแม่พี่น้องทาง YouTube นี่เฟิ่งเบิ่งนะครับเด้อนี่คือบางส่วนอันนี้ก็ ข้างในพุ่นล่ะครับบ่อยากเบิ่งเบิ่งเลยสิผมสิขวดให้เบิ่งมันอยู่ข้างในครับนี่ เห็นบ่ครับเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยครับเนี่ยครับลูกมันทั้งนั้นแหละครับ นี่ครับ ลูกครับลูกแดงๆกำลังสิกำลังสิเริ่มใหญ่ครับเดี๋ยวบางที ผมสิขวดให้เบิ่งอีกผมย่านมัน ย่านที่ตัวย่านตัวแดงๆมันตายครับผมบ่อยากเข็ดแตะมัน แต่ว่าก็สิเอาให้พี่น้องชาว YouTube นี่เบิ่งซะก่อน เนี่ยครับ เนี่ยลูกมันทั้งนั้นแหละครับเนี่ยเห็นไหม ลูกแดงๆน้อยๆครับ กำลังสิเริ่มครับกำลังสิเริ่มใหญ่แน่ละ เห็นไหมนะครับ อันนี้แหละครับคือ ไส้เดือนของฟาร์มอาโปฟาร์มเลยครับก็ผู้ใดสนใจก็ เข้ามาเบิ่งได้ครับอาโปฟาร์มนะครับ เลี้ยงไส้เดือนไว้หลาย ก็แต่ว่าก็เป็นไส้เดือนไทยๆเฮานี่เด้ครับ บ่ได้ว่าสิเป็นไส้เดือนมาจากต่างประเทศหยังนะครับ ก็เป็นไส้เดือน แบบไทยๆนะครับ คันพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube สนใจในการสิมาเบิ่งฟาร์มเบิ่งไส้เดือนก็มาได้เด้อครับเด้อ ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอาโปฟาร์มนะครับ ก็มาเบิ่งก็มาเบิ่งวิธีการเลี้ยงไส้เดือนเป็นจั่งใด ปุ๋ยเป็นจั่งใดน้ำหมักเป็นจั่งใดเราให้อาหาร ปลาไหลให้จั่งใดอาหารกบให้จั่งใดอาหารไก่ชนให้จั่งใด อาหารปูให้จั่งใด ก็เอานี่แหละครับเอาไส้เดือนที่เฮามีนี่แหละให้ นะครับ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งนะครับ ตอนนี้มันมุดลงไปหมดแล้วล่ะครับแป๊บเดียวมันก็มุดลงไป หลายเด้ครับในนี่บ่แม่นน้อยแต่ว่าก็บ่อยากไปคนมัน ย่านตัวน้อยมันตายก็ตั้งที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละครับ อันนี้แหละครับผมสิฟักไว้ผมสิพักไว้พักไว้ตัวใดมัน พอไข่ก็แยกมาไข่มาฟักมาฟักเป็นตัวไว้ มันก็สิออกมาลูกแดงใจวาย ก็เดี๋ยวมันใหญ่เฮาค่อยแยกแยกไป เฮ็ดปุ๋ยแยกไปให้อาหาร ขายก็ซื้อนะครับขายเป็นโตก็ซื้อคือกันที่ฟาร์มอาโปฟาร์มนี่ก็ขายเป็นโตก็ซื้อนะครับ ซื้อเป็นโตก็ขายบ่แม่นขายเป็นโตก็ซื้อ ซื้อเป็นโตก็ขายครับสำหรับพวกที่จะไปให้ปลาสีต่างๆหรือว่า เอาไปให้ เอ่อ นกนกปลอดหัวจุกนกหยังก็สร้างแหละครับ ก็ขายคือกันขายเป็นโตก็ขายนะครับ ก็ สนใจก็เข้ามาเที่ยวมาชมมาเบิงมาแวะมาชมเบิงแล้วกันนะครับที่อาโปฟาร์ม ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเฮานี่นะครับกำลัง รู้สึกว่าสิมีที่เดียวบ่ขณะนี้ยังบ่ฮู้ว่าผู้ใดเลี้ยงนะครับตอนนี้ก็เพิ่งฮู้ ก็มีที่เดียวนี่แหละครับที่อาโปฟาร์มนะครับ สำหรับปุ๋ยไส้เดือนก็สนใจก็เข้ามาซื้อเอานะครับราคาเท่าใดก็เข้ามาเบิ่งเพราะว่าสิเป็นน้ำหมักก็สร้างโตไส้เดือนก็ตามนะครับ ซื้อไส้เดือนไปเพาะก็ได้ครับเป็นกิโลก็ขาย นะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาได้ครับเด้อเข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งวิธีการเข้ามาเบิ่งเทคนิค ในการเลี้ยงในการ ต่างๆแหละครับเข้ามาศึกษาได้ก็พร้อมที่สิให้ความรู้ แล้วก็ ใครที่อยากได้มาศึกษาก็มานะครับ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายที่ชมอาโปฟาร์มอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าถูกอกถูกใจจังไดก็ให้ช่วยกดติดตามให้ในเด้อครับเด้อตัวหนังสือแดงๆอยู่ด้านขวามือด้านล่างนะครับเขียนคำว่าติดตาม นั่นแหละครับกดให้เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับอาโปฟาร์มกับผมก็ขอขอบคุณท่านทั้งหลายมาณในที่นี้ด้วยขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับเด้อ ก็เจอกันที่ฟาร์มแล้วกันนะครับเนาะถ้าใครสนใจก็ดีขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามใน YouTube ด้วยครับเด้อ ก็สิมีรายการไส้เดือนนี่เข้าไปให้เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือกันครับใน arpo farm บ่ว่าสิเป็นเรื่องของไก่ชนเรื่องของปลาไหลเรื่องของ กบเรื่องของปูปูนาปูแดงนะครับก็สิค่อยๆนำเสนอเข้าไป นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณซะก่อนครับสวัสดีครับ